ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็ยังเกาะติดสถานการณ์นะคะ ระหว่างประเทศ สหภาพเมียนมานะคะ กับการ สู้รบ กับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ การสู้รบระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะคะ กับ กลุ่มชาติพันธุ์นั่นก็คือกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะ ตอนนี้ก็เบาเบาบางลงแล้วนะคะ แต่มีข่าวใหญ่นะคะ เข้ามาแทรกนะคะ นั่นก็คือหม่องชิตตูนะคะ หม่องชิตตูตอนนี้ กำลังเป็นข่าวเกลียวกราวเลยนะคะ ไม่ว่าจะ สำนักข่าวไหนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ไหนๆก็ ตอนนี้ก็มาเล่นประเด็นหัวข่าวกันหม่องชิตตูนะคะ พูดถึงหม่องชิตตูนะคะ เราก็จะมา เท้าความกันตั้งแต่ ตอนแรกๆเลยเนาะหม่องชิตตูนี่เดิมทีนี่เขาก็เป็น ทหารอยู่ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มรัฐกะเหรี่ยงนะคะ หม่องชิตตูนี่เขาเป็นคนชนชาติกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็เคยเป็นทหารอยู่ในกลุ่มเดียวกับ รัฐกะเหรี่ยงนะคะ กองทัพ กองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงมาก่อน แล้วก็แยกตัวออกไปนะ แยกตัวออกไปแล้วไป เข้ากับกลุ่มทหาร ฝ่ายรัฐบาลนะคะ ก็เข้ามาตั้งหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่า ทหารฝ่ายรัฐบาลนะคะ นั่นก็คือฝ่ายเมียนมานะคะ ได้ยื่นข้อเสนอให้หม่องชิตูอย่างมากมาย นั่นก็คือรายได้อย่างมหาศาลทางด้านจังหวัดเมียวดีนะคะ ที่มี รอย รอยต่อรอยชายแดนติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดจังหวัดตากใช่ไหมคะ ผลประโยชน์อย่างมหาศาลนี่ก็ทำให้หม่องชิตูนะคะกลับปลำนะคะ จากที่เป็นทหารของชนชาติกะเหรี่ยงนะคะ ก็ไปร่วมทัพนะคะ ร่วมทัพจับศึกไปเป็นฝ่ายของ ฝ่ายรัฐบาลนะคะ ก็รับใช้ฝ่ายรัฐบาลมา จนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ร่ำรวยว่างั้นเถอะ เพราะว่า ด่านชายแดนอำเภอแม่สอดนะคะ ที่จังหวัดตากที่ติดกับเมียวดีนี่มันเป็นแหล่งรายได้แหล่งเศรษฐกิจนะคะ อย่างมหาศาลนะคะ ก็สร้างความร่ำรวยทำให้หม่องชิตู่นี่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นบุคคลที่ ค่อนข้างที่จะมีฐานะใช่ไหมคะ อืม ก็รับใช้ ทหารพม่ามาตลอดเวลาเลยเนี่ยเลยใช่ไหมคะ ก็ กลุ่มของ กองทัพของหม่องชิตู่ก็ชื่อกองทัพ กองทัพพิทักษ์ชายแดนนะคะ บี บี จี เอฟ นะคะ นั่นคือ กองทัพพิทักษ์ชายแดนนะคะ ตอนหลังนี่ พอ เกิดการยึดอำนาจใช่ไหมคะ จากนางองซานซูจีใช่ไหมคะ นายมิงออนไลน์ ยึดอำนาจ ก็ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็ออกมาต่อต้านแล้วเกิดการสู้รบกันใช่ไหมคะ รวมทั้ง กลุ่มชาติพันธุ์ของกะเหรี่ยงด้วย ก็มีการสู้รบ และตอนหลังสุดนี่ กลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็รบชนะใช่ไหมคะ แล้วก็ กลุ่ม กองทัพ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงก็เป็นกองทัพที่เข้มแข็งก็ชนะใช่ไหมคะ แล้วก็ ยึดฐานได้ตลอดเวลา มีไอ้หม่องชิตูนี่ พูดถึงหม่องชิตูเลยมันตัวอันตรายจริงๆ พอเห็นว่าทัพฝ่ายรัฐบาลนะคะ ที่ตัวเอง ที่ตัวเองอ่ะอยู่อยู่ข้างอยู่ตรงอยู่อยู่ฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมคะ เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลนี่สู้ไม่ได้แล้ว เพียงพล้ำแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยมาเจรจากับ เค เอ็น ยู ใช่ไหมคะ กองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็กลับลำแปรพักนะคะ แปรพักจาก ฝ่ายรัฐบาลมาเป็นฝ่ายของ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ชาวชาวกะเหรี่ยงเนาะ ชาวชนชาติกะเหรี่ยงก็หลงดีใจ <laughs> ดีใจได้พักเดียวนะคะ ก็มาเข้าร่วมกับ เค เอ็น ยู ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น มาเป็น เค เอ็น เอ นะคะ ตอนนี้นะคะ หม่องชิตตู่สร้างผลงานได้สุดยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็แปรพักแล้วนะคะ แปรพักจากการ ที่มาอยู่ฝ่าย เค เอ็น ยู ก็กลับไปอยู่ฝ่าย รัฐบาลเมียนมาเหมือนเดิมนะคะ และร้ายสุดนะคะ ได้มีการ พูดคุยนะคะ พูดคุยเจเจรจากับ เค เอ็น ยู ว่า ขอเข้าไปที่ค่ายผาซองหน่อย อืม มองชิตู่นี่ร้ายจริงๆนะคะ ตามที่คุณติดตามข่าว ขอเข้าไปที่ค่ายผาซองหน่อย เค เอ็น ยู นะคะ ก็ชนชาติเนาะ กลุ่มชาติพันธุ์เป็นคนซื่อ ก็คิดว่าหม่องชิตู่ยังไม่ทรยศหักหลังใช่ไหมคะ ก็เลยอนุญาตให้เข้าไปที่ค่ายผาซอง ค่ายผาซองนี่ก็ เค เอ็น ยู ยึดได้เลยใช่ไหมคะ พอยึดได้แล้ว เค เอ็น ยู เขา ก็ไม่ได้ให้ความ คือใช้คำยังไงอะ ก็คิดว่าตัวเองยึดได้แล้วใช่ไหมคะ เอาธงชาติไปปักเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ถอนกำลังออกไปบางส่วน ส่งที่ถอนกำลังออกไปนี่ ต้องไปปักหลักที่จังหวัดกอกะเล็กใช่ไหมคะ เพราะว่า จังหวัดกอกะเล็กนี่ กองทัพพม่านะคะ ฝ่ายรัฐบาลนี่ยกกองทัพใหญ่มาเลยเลยนะคะ มาตอนนี้ก็มาปักหลักอยู่ที่กอกะเล็ก เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะข้ามด่านเข้ามาได้ใช่ไหมที่จังหวัดกอกทหารของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นี่ ไปปักหลักกัน สังหารเขาเรียกอะไรอะ ลืมอีกแล้ว <laughs> ภาษาไทยคำ เอ่อ เรียกคุณนกใช้ว่าทุ่งสังหารก็แล้วกัน ทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็ไปปัก จะต้องกันกองทัพ ของ ฝ่ายรัฐบาลอันนี้นะคะ ที่เมืองกอกะเล็กไม่ให้เข้ามาถึงเมืองเมียวดี เพื่อไม่ให้กองทัพของฝ่ายรัฐบาลเข้ามาถึงเมืองเมียวดีใช่ไหมคะ ไม่ต้องการให้เข้ามาสมทบในเมืองเมียวดีนะคะ ตอนนี้ทหารพม่าก็มีอยู่ในจังหวัดเมียวดี แต่ว่ามีไม่เท่าไหร่นะคะ เค เอ็น ยู ก็เลยต้องเอาทหารนะคะไปเสริมนะคะที่เมืองกอกะเล็กให้มากที่สุด เพราะยันทัพเอาไว้นะคะไม่ให้เข้ามานะคะ นี่คือจุดมุ่งหมายของ เค เอ็น ยู ตัวนี้ เค เอ็น ยู ต้องการที่จะไป ดันไว้นะคะ ก็เลยมีจุดมีช่องโหว่นะคะ ช่องโหว่ที่จังหวัดเมียวดี ก็เลยทำให้หม่องชิตตู่นะคะ ขอเลยมีการขออนุญาตก่อนนะคะ บอกว่าขอเข้าไปในค่ายนะคะ ในค่ายค่ายผาซอง ทาง เค เอ็น ยู ก็อนุญาต คิดไม่ถึงไงคะ แต่ หม่องชิตตู่เข้าไปค่ะ แต่ไม่ได้เข้าไป แต่เฉพาะ หม่องชิตตู่นะคะหม่องชิตตู่พาทหารพม่าเข้าไปด้วย พาทหารฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะเข้าไป ไปเอาธงชาติของ ชนชาติกะเหรี่ยงออกนะคะ แล้วก็เอาธงชาติของ ฝ่ายรัฐบาลเมียนมาขึ้นเสานะคะนี่ มันเป็นการที่โอ้โหหม่องชิตตู่ ทำได้อย่างเจ็บปวดเลยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ ซึ่ง รวมทั้งคนไทยด้วยเนาะ คนไทยก็ไม่เคยคาดคิดเลยนะคะ ว่าหม่องชิตตู่จะทำได้เนาะ แล้วก็ชนชาติกะเหรี่ยงนะคะ โดยเฉพาะผู้นำ เค เอ็น ยู ก็คาดไม่ถึงนะคะว่าหม่องชิตตู่จะเป็นคน ตาลปัตรเนาะ คือพูดกลับไปกลับมา <coughs> ทุกคนก็คงจะ สงสัยเนาะว่า หม่องชิตตู่นี่เป็นถึงระดับผู้นำนะคะ ระดับผู้นำกองทัพนะคะ แต่ ระดับผู้นำกองทัพนะคะ แต่ว่าคำพูดไม่เป็นคำพูดอะคำพูดของหม่องชิตตู่มันกลับกอกมันมันหลอกอะ หลอกชนชาติเดียวกัน ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ของ เค เอ็น ยู ก็คิดไม่ถึงใช่ไหมคะ ขออนุญาตเขาเออเขาก็อนุญาตให้เข้าไปในค่ายผาซองใช่ไหมคะ เข้าไปไม่ได้เข้าไปคนเดียวนำทหารพม่าเข้าไปด้วย ไปปักธงชาติพม่าเฉยเลยอ่ะ มันก็เท่ากับเป็นการทรยศคนกลุ่มเดียวกันนะ ตอนนี้หม่องชิตตู่นี่ถูกโจมตีมากๆเลยนะคะ คุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องข่าวนะคะ ช่องข่าวดังๆที่เขาทำรายการข่าวนะ แล้วคุณนกก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ โอ้โห แต่ละคอมเมนต์นี่ไม่เคยมีใคร สรรเสริญหม่องชิตตู่เลยนะ มีแต่คนด่าหม่องชิตตู่ว่าหม่องชิตตู่เป็นนกสองหัว ไว้ใจไม่ได้ แล้วเขาก็สันนิษฐานกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมคะว่า ตอนที่หม่องชิตตู่แปรพักใช่ไหมคะ แปรพักออกจากทหารรัฐบาลเมียนมาแล้วมาเข้ากับกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ใช่ไหมคะ มี หลายร้อยหลายพันคอมเมนต์เลยบอกว่าหม่องชิตู่ไว้ใจไม่ได้ กลัวว่าหม่องชิตู่จะทรยศหักหลังและในที่สุดนะคะคอมเมนต์ต่างๆก็มันเป็นคอมเมนต์ที่ แม่นมากๆเลยในที่สุดแมงชิหม่องชิตู่ก็ทรยศจริงๆนะคะ กลับไปกลับมาระดับผู้นำกองทัพอ่ะ มันเป็น ไม่น่าเชื่อถือเลยเนาะ อืมและคอมเมนต์ที่คุณนกเข้าไปอ่านเนาะโอ้โหบางคนบอกว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วหม่องชิตู่เนี่ยเป็นตัวอันตรายนะคะตอนนี้นะคะ หลายคอมเมนต์ ก็ คอมเมนต์ออกมาว่า ชิดหม่องชิตู่นี่เป็นตัวปัญหานะคะเป็นคนที่ ทรยศนะคะหักหลังชนชาติเดียวกันเป็นบุคคลที่ คบไม่ได้เลยนะคะตัวนี้หม่องชิตู่นี่ตัวอันตรายเลยนะคะ ถึงจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลฐานเมียนมาทหารรัฐบาลเมียนมาก็ไม่ไว้ใจแล้วนะคะบุคคลประเภทนี้นะคะมัน ไม่ไม่ไม่มีใครที่สามารถที่จะไว้ใจได้นะคะ แต่นี่กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เขาก็ไม่ไว้ใจแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหม่องชิตู่นี่อันตรายเลยนะคะ กลับไปอยู่ฝั่งฐานรัฐบาลเมียนมาฐานรัฐบาลเมียนมาก็ ไม่ไว้ใจ ถ้ามีโอกาส ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่เอาหม่องชิตู่ไว้เหมือนกัน ทาง ฝ่ายกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะ เขาก็ไม่ไว้ใจหม่องชิตู่หม่องชิตู่ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามา ร่วมกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ทางผู้หลักผู้ใหญ่ เค เอ็น ยู เขาก็ไม่ไว้ใจแล้ว เพราะ หม่องชิตู่ ทำผลงาน ได้แสบมาก ชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าระดับผู้นำกองทัพนะคะ เป็นถึงนายพลนะแต่พูดจากกับกรอกนะตลบไปตะแรงมานะคะ เพราะผลประโยชน์นะคะอันมากมายนะคะ ตอนนี้หม่องชิตู่ยืนอยู่บนเส้นได้นะคะเส้นได้ ยืนอยู่บนอันตรายแล้วนะคะ ถึงจะกลับเข้าไปร่วมฐานทัพของฝ่ายรัฐบาล แต่ คุณก็ไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณ จะกลับมา ทางฝ่าย กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู คุณจะกลับมาได้หรือไม่ได้ แต่ความเชื่อถือความไว้เนื้อเชื่อใจการไว้วางใจหม่องชิตู่สำหรับ เค เอ็น ยู ก็ไม่มีแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้า เขามีโอกาส เขาก็ไม่เอาคุณไว้เหมือนกันหม่องชิตตู่อันนี้คุณนกพูดได้เลยนะคะ แล้วคุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่บอกว่า ให้เก็บหม่องชิตตู่นะคะหม่องชิตตู่ตัวอันรา ตัวอันตรายนะคะ เป็น ผู้นำที่มีปัญหามากที่สุดนะคะเป็นตัวเจ้าปัญหานะคะ ตอนนี้หม่องชิตตู่ตกอยู่ในอันตรายแล้วนะคะไม่ใช่เพราะมิงอองราย ไม่ไม่ใช่เฉพาะมิงอองไลไม่ใช่เฉพาะผู้นำกองทัพของ ฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะคะที่ตกเป็นเป้าหมายถูกโจมตีถูกลอบวางสังหารนะคะ ตอนนี้มี ตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือหม่องชิตูนะคะ ก็ จะต้องเป็น เป้าถูกโจมตีเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาล ก็คง ไม่ปล่อยแน่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกะเหรี่ยง ก็ไม่ปล่อยหม่องชิตูอย่างแน่นอนนะคะ หม่องชิตูตกอยู่ในอันตรายนะคะแล้ว ทุกท่านทราบไหมคะว่าจังหวัดเมียวดีเป็นจังหวัดไม่ใหญ่นะคะ ต่อให้หม่องชิตู หลบอย่างไรก็หลบไม่พ้นนะคะคุณเข้าไปเลยออกจากเขตเมียวดี ข้ามไปทาง ลึกเข้าไปทางฝั่งพม่า คุณก็อันตราย คุณฝังตัวอยู่ในจังหวัดเมียวดี และเมื่อคุณ ข้ามเข้าไปทาง เขตปกครองของรัฐกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ ก็อันตราย เขตเมียวดีอยู่ในเขตรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ถึงคุณจะซ่อนตัวขนาดไหน คุณระวังตัวขนาดไหน คนที่ก็จ้องอยู่ เขาก็มีโอกาสนะคะ ถึงคุณจะระวังตัวขนาดไหนคุณก็ต้องมีโอกาสพลาดนะคะ ระหว่างคนจ้อง กับคนระวัง คนจ้องมีสิทธิ์มากกว่า หม่องชิตูก้าวมาถึงจุดอันตรายแล้วนะคะเพราะ การกระทำของตัวเองนะคะ เพราะ การพูดจากลับกรอกนะคะ เป็นผู้นำที่ ไม่อยู่กับล่องไม่อยู่กับ ล่องกับรอยนะคะ เป็นตัวอันตรายนะคะไม่ว่าจะไปอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายรัฐบาลก็อันตรายนะคะไม่ว่าจะย้อนกลับมาอยู่ทางฝั่งรัฐกะเหรี่ยงก็อันตรายนะคะแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นมิงอองรายนะคะ ฝ่ายรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะ ไม่มีใครไว้วางใจคุณแล้วนะคะ หม่องชิตตู อยู่ใน จุดอันตรายแล้วนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณนกนะคะ อืม เราก็ มา ติดตามกันต่อไปเนาะว่าหม่องชิตตู จะทำอย่างไรกับตัวเองนะคะ ในเมื่อสร้างผลงานนะคะ ประวัติศาสตร์ ความ กระล่อนปิ่นป้อน หม่องชิตตูโอ้โห สุดยอดเลย ผู้นำกองทัพนะคะ ผู้นำกองทัพพิทักษ์ชายแดนนะคะ บี จี เอฟ นะคะ ตอนนี้ต้องใช้คำว่า บี จี เอฟ เพราะว่าหม่องชิตตู่นะแปรพัก จากกองทัพกะเหรี่ยงเข้าไป สวามิภักดิ์นะคะ ต่อกองทัพ ของฝ่ายรัฐบาลเมียนมานะคะ เท่ากับแปรพักไปแปรพักมานะคะ กะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนาะคงจะต้องเจ็บปวดมากที่สุดนะคะ เพราะว่าไว้ใจหม่องชิตตู่คนชนชาติเดียวกัน และไม่คิดว่าหม่องชิตตู่จะทำได้ลงคอนะคะ อืม เรามาดูมาเรามาติดตามกันเนาะติดตามกันต่อไปว่า หม่องชิตตู่นี่ จะ ชะตากรรมจะตกจะตกไป อยู่ในรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่า สร้างปัญหาไว้มากมายนะคะ คือตอนนี้ก็เท่ากับสร้างศัตรูแล้วใช่ไหมคะสร้างศัตรูไว้ ไม่ว่าจะเป็นทางกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เอง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพของฝ่ายรัฐบาลนะคะ ก็ คงไม่มีใครที่อยากจะได้ ผู้นำที่ กลับกรอกนะคะ ผู้นำที่พร้อมที่จะหักหลัง ฝ่ายของตัวเองได้ตลอดเวลา นี่คือ บุคคลอันตรายนะคะ คุณนกขอใช้คำว่า หม่องชิตู่นี่ เป็นบุคคลอันตรายนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนๆฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายฐาน เค เอ็น ยู นี่ก็เป็นบุคคลที่อันตรายมากนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ไม่น่าคบ <laughs> โอเคเนาะ คุณนกก็มาพูดเรื่องของหม่องชิตู่นะคะ ตอนนี้หม่องชิตู่ก็ตามที่เราติดตามข่าว เราก็ทราบกันเลยนะคะว่าหม่องชิตู่นะคะ ก็ได้แปรพักนะคะจาก แปรพักออกจาก ฝ่ายรัฐบาลของ เค เอ็น ยู นะคะ ออกจากกองทัพสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะคะ ก็กลับไปสวามิภักดิ์ กองทัพ ฝ่ายรัฐบาลเมียนมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็ มาติดตามกันต่อไปว่าหม่องชิตู่จะจบลงอย่างไรนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังคุณนกนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่มันไม่ชัดเจน ใช้คำพูด ที่มันผิดพลาดนะคะ หรือว่าข้อมูลของคุณนกผิดพลาดนะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณนกก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ